ขั้นตอนการตั้งวันเวลาของใน Gmail นะครับ กดแช่ กดแช่ปุ๊บ ให้มีไฟกระพริบที่เดทครับ พอกระพริบที่เดทปล่อย พอปล่อยปุ๊บแล้วกดอีกทีหนึ่ง มันจะเข้าเป็นปีคศนะครับ แล้วมีด้านข้างมีปุ่มครับ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เพื่อเพื่อปรับคศ สองศูนย์สองสาม แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นเดือนนะครับ เหมือนเดิมครับ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะครับ เดือน แล้วก็กดปุ๊บอีกทีหนึ่งมันก็จะมาที่วันที่นะครับ ก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง แล้วพอกดอีกทีหนึ่งปุ๊บ ปุ๊บ กดอีกทีหนึ่งมันก็จะไปที่เวลา ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เวลาเราก็ต้องกดตรงนี้ก่อนครับปุ๊บ ให้มันกระพริบที่ตัวเวลา แล้วก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ครับ แล้วก็กดบันทึกมันก็จะเป็นนาที ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงตรงนี้ครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นให้เลือกว่าเป็นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือว่าเป็นแบบสิบสองชั่วโมงนะครับ ต่อวัน แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นเสียง เสียงนี้จะมีหลายแบบครับ หนึ่ง หรือจะปิดก็ได้ครับ